ในการปฏิบัติการนั้นนะครับแล้วก็รวมถึงมาตรการการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้และเมื่อคืนนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญให้ท่านพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยนะครับท่านโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เรียนให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 10 กันยายน มีการเชิญชวน ผ่านสื่อสังคมออนไลน์และสื่อต่างๆให้มีการร่วมรวมตัวกันหรือ มีการชุมนุมกันในพื้นที่หลักๆนะครับสองกลุ่มด้วยกันครับกลุ่มแรกครับกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี มีการเชิญชวนให้มีการรวมตัวกันที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เวลา 11.30 น.นะครับ และจากนั้นจะจัดกิจกรรมในลักษณะคาร์ม็อบนะครับในพื้นที่ต่างๆโดยออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปตามถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามสะพานพระราม 7หยุดทำกิจกรรมที่บริเวณหน้าศาล อาญาถนนรัชดา นะครับและจากนั้นก็จะเดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครถนนงามวงวาน นะครับคาดว่าน่าจะยุติการจัดกิจกรรมหรือการชุมนุมที่บริเวณ หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอย่างใดที่มีลักษณะ ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะครับมีความเสี่ยงต่อการ ติดต่อหรือ ทำให้เกิดการติดต่อหรือมีการ ติดเชื้อ นะครับซึ่งเป็นความผิดตามกฎหมาย นะครับ ผู้ที่ร่วมดำเนินกิจกรรมร่วมชุมนุมนะครับจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับการชุมนุมนะครับหรือการรวมตัวกันเมื่อวานนี้วันที่ 9 กันยายนนะครับจะมีกลุ่มหลักๆคือกลุ่มทะลุแก๊ส นะครับที่บริเวณจับแยกดินแดงนะครับก็กลุ่มผู้ ชุมนุม นะครับที่เราเรียกกันว่าผู้ก่อเหตุ ได้กระทำความผิดในหลายๆบทบัญญัติ นะครับได้มีการขว้างปาสิ่งของ นะครับมีการขว้างระเบิดปิงปองระเบิดแสวงเครื่อง ตลอดจนไปบอมนะครับใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานที่ราชการโรงพยาบาล นะครับและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในบริเวณนั้น มีการจุดเพลิง นะครับเผาไหม้ตามสถานที่ต่างๆนะครับ โดยทั่วไป เกือบ ไม่น้อยกว่า 10 จุด นะครับเป็นเหตุให้พี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายและก็ได้รับความเดือดร้อน นะครับการจราจรบริเวณดังกล่าว นะครับมีผลกระทบ นะครับได้รับความเดือดร้อนส่วน
ได้มีการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลได้แล้วในเบื้องต้นนะครับก็ฝากเรียนเตือนประชาสัมพันธ์ว่าบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุความไม่สงบขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ โยนระเบิดใส่เจ้าที่ตำรวจก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ให้การสนับสนุนในรูปแบบต่างๆนะครับหรือแม้ถ้าบุคคลที่คอยยุยงส่งเสริมหรือปลุกปั่นให้เกิดการกระทำความผิดในลักษณะแบบนี้นะครับก็อยู่ใน อำนาจที่ทางเจ้าที่ตำรวจนั้นจะดำเนินคดีในโอกาสต่อไปอยู่แล้วนะครับก็อยากจะฝากว่าในบางท่านนะครับถ้าหากได้รับหมายเรียกนะครับหรือว่าถูกศาลออกหมายจับนะครับจะอ้างว่าไม่รู้เรื่องคงไม่ได้นะครับเนื่องจากท่านทราบอยู่แล้วว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกที่มักจะอ้างว่าถูกจ้างนะครับให้นำสิ่งของมาส่งบริเวณ แหล่งที่จะมีการก่อเหตุขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับก็อยากจะฝากเรียนเตือนถ้าท่านเลี่ยงได้ท่านอย่าตกไปเป็นหนึ่งในวงจรของการก่อเหตุนะครับท่านก็จะไม่ถูกดำเนินคดีนะครับขอบคุณมากครับ